สวัสดีค่ะทุกคน เคยสงสัยไหมคะว่าภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับคนมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้เราจะมาดูคำศัพท์ในหมวดรากศัพท์ เหริน หรือที่แปลว่าคน ซึ่งเป็นรากศัพท์สำคัญที่เชื่อมโยงถึงพฤติกรรม ชีวิต และความเป็นมนุษย์ในแง่มุมต่างๆ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาดูกันค่ะว่ามีคำไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
大人、
ผู้ใหญ่
小人、
คนเลว
男人、
ผู้ชาย
女人、
ผู้หญิง
人人、
ทุกคน
个人、
บุคคล
人口、
ประชากร
人类、
มนุษยชาติ
人心、
จิตใจมนุษย์
名人、
คนดัง
别人、
คนอื่น
救人、
ช่วยชีวิตคน
工人、
คนงาน
主人、
เจ้าของ นาย
客人、
แขก ผู้มาเยือน
病人、
คนไข้ ผู้ป่วย
老人、
คนแก่
好人、
คนดี
外国人、
คนต่างชาติ
本地人、
คนท้องถิ่น
情人、
คนรัก ชู้รัก
爱人、
คู่สมรส คนรัก
工作者、
ผู้ปฏิบัติงาน
人类社会、
สังคมมนุษย์
人数、
จำนวนคน
名人堂、
หอเกียรติยศ
金、
ปัจจุบัน วันนี้
会、
สามารถ การประชุม
提、
ร่างกาย ระบบ
做、
ทำ งาน
他、
เขา
你、
คุณ
住。
อาศัย
休，
พักผ่อน
从，
จาก
为，
ท่าน ตำแหน่ง
保，
ปกป้อง รับประกัน
向，
เหมือน รูปภาพ
信，
เชื่อ จดหมาย
做，
ทำ
从而，
ดังนั้น
从前，
ก่อนหน้านี้
从此，
ตั้งแต่นี้
服从。
ทำตาม เชื่อฟัง
นี่ก็เป็นคำศัพท์ภาษาจีนในหมวดรากศัพท์เหรินที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้และนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยค่ะ แล้วถ้าคุณมีคำศัพท์ในหมวดไหนที่อยากให้เราทำเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ